3 วันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาคืนชีพ ดวงดีประสบความสำเร็จ
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงดวงชะตา 3 วันเกิดนะครับ ที่ดวงดีประสบความสำเร็จนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากไว้นะครับ ใครอยากทำ wallpaper แบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้ wallpaper เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ 3 วันเกิดนี้นะครับ วันเกิดแรกคือคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ใครที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยดวงชะตาเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับดวงชะตาเนี่ยจะมีงานเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ เรียกได้ว่าทำงานเยอะอาจจะต้องทำงานหนักขึ้นนะครับ แต่มีสิทธิ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ เด่นในเรื่องของการแข่งขันนะครับ การเอาชนะคู่แข่งนะครับ คือต้องทำถึงจะได้นะครับ เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ต้องประจบประแจงนะครับ ต้องใช้ฝีมือเป็นหลักนะครับ ใครเกิดวันอาทิตย์เนี่ยช่วงนี้ควรใช้ฝีมือนะครับ แล้วจะประสบความสำเร็จ วันเกิดที่2ครับคือคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หนุนหลังจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับ ก็ใครที่เกิดวันพฤหัสบดีช่วงนี้ผมเข้าใจว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในบางครั้งคนเกิดวันพฤหัสบดีเองอ่ะบางทีเห็นอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะแย้งอยู่แล้วนะครับ เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะครับ แต่ว่าบางครั้งนะครับ เราต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับ คือบางสิ่งเนี่ยเขาอาจจะยังพูดไม่ถูกนะครับ แต่ว่าถ้าเราตอนนี้เรายังไม่มีอำนาจไม่มีพลังอะไรในองค์กรเนี่ยเราก็อาจจะยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ให้เรามีอำนาจมี คนยอมรับนับถือมากกว่านี้ก่อน แล้วเราค่อยไปแก้ไขตรงจุดนั้นจะดีกว่านะครับ คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะครับ แล้วจะดีมากๆ ต่อมาวันเกิดที่ 3 คือคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยต้องทำสิ่งดีๆนะครับ ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ แม้เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อาจจะมีผล ต่อชีวิตคุณได้นะครับ เป็น butterfly effect ผมจะเล่าให้ฟังยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติคุณทำงานดีอยู่แล้วนะ เพื่อนคุณก็ทำงานดีนะครับ แต่มันเคยมีเรื่องหนึ่งอันนี้ เขาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็มีคนรู้จักผมเนี่ยเล่ากันมาว่ามีพนักงาน2คนนะครับในบริษัทเขาเนี่ยทำงานเก่งเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่จะขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแค่ตำแหน่งเดียวใช่ไหมก็เขาก็จะ หัวหน้าเนี่ยเขาก็ไปถามคนในองค์กรเนี่ยว่าเฮ้ยสองคนนี้ใครนิสัยใจคอเป็นยังไง คนนึงเนี่ยมีมารยาทนะครับ สวัสดี แม่บ้าน สวัสดีพี่ยาม สวัสดีทุกคนนะครับ ในขณะที่อีกคนเนี่ยแค่มาทำงานเป็นหลักนะครับเขาก็เลือกคนที่มีมารยาทสวัสดีทุกคนให้เกียรติทุกคนมากกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า ความดีต่างๆที่เราทำเนี่ยแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่มันส่งผลกับชีวิตนะครับ เป็น butterfly effect ก็ผมจะไม่อธิบายเรื่องนี้ยาวมากนะ เรียกได้ว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะครับทำดีแบบกับ สวัสดีกับพี่แม่บ้านพี่รปภ.หรือใครก็แล้วแต่เนี่ยมันมีผลทำให้เราได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับเพราะว่าคนเก่งมีเยอะแต่คนที่มีมารยาทคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยบางทีอาจจะยังขาดอยู่นะครับใครเกิด3วันเกิดนี้นะครับดวงชะตาช่วงนี้ดีมากๆนะครับส่วนอีก4วันเกิดที่เหลือนะครับช่วงนี้นะครับต้องสงบจิตสงบใจนะครับบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าที่ควรนะครับก็พยายามอดทนนะครับก็แล้วมันจะผ่านไปได้นะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเวลาจะอธิษฐานจิตอะไรนะครับบางคนเนี่ยบอกอธิษฐานแล้วไม่ได้ผลอธิษฐานแล้วไม่ครอบคลุมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยสอนแบบนี้นะครับให้อธิษฐานว่า ขอให้พบเจอแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะครับให้อธิษฐานแบบนี้นะครับแล้วดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจบูชานะครับองค์นี้จะเป็นวัตถุมงคลนะครับพญาครุฑมหาอำนาจนะครับก็เหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับใครอยากบูชาก็ทักมาได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดๆไปครับสวัสดีครับ